สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้วารุณีขับรถมาเนาะ อยู่ข้างทาง โอ้ ดูบรรยากาศ อ๋อ บรรยากาศร่มรื่นค่ะทุกคน มีแต่ดอกไม้ ต้นไม้สวยๆ ลมเย็นมากๆ ทุกคน ดูลม ลม ลม ดูบรรยากาศค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากๆ มากๆ อันนี้ต้นสะแบงแต่ดอกเขาร่วงหมดแล้ว เรามาไม่ทัน เหลือแต่หน่วย หน่วย หน่วย ดูลมค่ะทุกคน โอ้ เสียงลมนะคะ อันนี้บึงบัว วารุณีเจอบึงบัวอีกแล้วทุกคน ดูลมจริงๆ นะ ดูลม อยากจะลมเย็นอย่างนี้ทั้งวันจังเลยเนาะ ดูลมอะ ลมแรงมากเลยทุกคน ดูลม อันนี้จอกแหน ใครอยากได้จอกแหน บึงบัวอันแสนกว้างใหญ่ มองอย่างนี้ไม่เห็นดอกบัวเลยทุกคน แต่วารุณียืนอยู่เนี่ย ดูดอกบัว ดอกบัวเยอะแยะมากมายเลยทุกคน บรรยากาศบึงบัว เป็นหนองน้ำของ เขาเรียกว่าห้วยซันนะคะ ตรงนี้ ห้วยซัน อำเภอนาจะหลวย เวลาเขามีเทศกาล มีงานอะไร งานลอยกระทง งานอะไร เขาก็จะมาจัดอยู่บริเวณนี้นะคะ บรรยากาศ ลม ลมแรงมากค่ะทุกคน นะคะ วันนี้วารุณีพาชมบรรยากาศอยู่ห้วยซันนะคะ อำเภอนาจะหลวย ไปค่ะ เราไปต่อกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามวารุณี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ